เฮ้ย ร่วงแอปตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว อย่าบอกนะว่าตัวนี้มันจะมีวิชา เฮ้ย รุ่นสองตัวแบบนี้ใจเย็น เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ บ้านย่อยหรือวะเนี่ยวันนี้ก็ วันที่สองเลยนะเซิร์ฟนี้เราก็มาต่อนั่นเองครับนี่ เมื่อกี้ก็กล่าวว่าจะเข้าเซิร์ฟมาเล่นๆนะแต่ว่าดูดิข้างหน้าผมมันมีตัวนะเหมือนแบบมันยิงซอมบี้หรือว่ายิงอะไรครับเนี่ย แล้วก็ไปจัดการซะหน่อยครับ นี่ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมา แนว raid หรือว่าหายิงคนนะนี่ถ้ามันมีคนที่ยิงเราก็ยิงไปครับ ดินปืนมันก็มีอยู่นิดนึงนะ เอาตัวนี้ก่อนครับน่าจะเป็นตัวฟาร์ม เฮ้ยหนีว่ะ อ๋ออีกนัดหนึ่งครับนี่ตัวนี้มันหนี ร่วงไป ตอนนี้คนในบ้านก็ยังไม่มีคนอ่อนครับมีแต่ผมคนเดียวเลยนะ เดี๋ยวเราก็มาฟาร์มหาพวก ซี โฟร์ หรือว่าเป็นปืนดีๆใช้แล้วกันครับตอนนี้ก็ บ้านก็มีฟาร์มมันแล้วก็ยูซี่ด้วยนะ ไป เฮ้ย อุ้ย โอ้โหตกใจหมดเลยครับนึกว่าสองคนนะ บอดตัวหนึ่งนี่ เผื่อมันสองนี่จบเลยครับเรา เมื่อกี้ยังมีเสียงปืนนะเฮ้ยทำไมคนมันเยอะอย่างวะเนี่ยอย่าบอกว่าเป็นพวกเดียวกันนะ มา ได้ปืนมาเฉย ตอนนี้มันมีคนมาสร้างบ้านแถวนี้ด้วยครับผมก็ ไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยนะเดี๋ยวมันก็ จะเงียบเกินเนี่ยมันก็อุตส่าห์มาสร้างแถวนี้เลยครับแล้วก็ ปล่อยมันไปครับทุกคนเดี๋ยวไปหาพวกแบบพวกบ้านใหญ่ๆดีกว่านะ ตอนนี้ก็มียูซี่แล้วก็ชุดเกราะเหล็กนั่นเองครับบวกได้เลย เดี๋ยวเก็บของซะก่อนครับบ้านนี้ก็ ของมั่วไปหมดเลยนะนี่เราก็เก็บไปงั้นแหละครับ กล่องนี่คือหลายกล่องมากเลยนะแต่ก็ ไม่รู้ว่ากล่องไหนนี่เก็บอะไรบ้างนะ เก็บไปมั่วเลย อ่า อุ้ยชุดเหล็กแล้วทุกคนนี่แหละครับ ได้เวลาที่เราจะดูดเซตเหล็กมานั่นเองครับทุกคน มันวิ่งไปทางนั้นก็น่าจะกระโดดทางกำแพงนี่ครับเดี๋ยวเราก็มาดักกันนะ นี่เจอคนที่นิวเคลียร์ เฮ้ยไม่ขึ้นมาวะ หรือว่ามันจะลงในอุโมงค์ครับตรงนี้มันมีอุโมงค์อยู่นะ อาจจะเป็นไปได้ ดูเดี๋ยวไม่เข้าเลยครับทุกคน น่าจะลงเลยนะ เฮ้ย โอ้ กี่คนวะ เอาเลยไงครับ สามสี่คนตอนนี้มันก็น่าจะเห็นผมเลยนะ ชิบหายแล้ว นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวเราดักกันนะ โอ้โหยโอ้ย ร่วงว่ะเฮ้ยมีพวกรวยว่ะสี่คนเลยครับปืนหนักด้วยนะ เอาเลยไงครับวันนี้มันขึ้นละ เดี๋ยวพักรบแป๊บหนึ่งครับตอนนี้ก็ เราต้องหาของนั่นเองนะ ตอนนี้คือถ้าได้เป็นปืนหนักสักกระบอกหนึ่งก็น่าจะสู้ได้นะ นี่ที่บ้านก็ยังไม่มีอะไรเลยครับดีสุดก็ยูซี่กับฟาร์มาร์ไง เดี๋ยวถ้าได้ปืน เอ็ม โฟร์ ขึ้นมานี่เดี๋ยวเราไปเล่นกันครับ เมื่อกี้ได้คือร่วงไปหนึ่งว่ะแล้วก็ มันวิ่งมาเสริมดิจบจัดเลย มา โอ้โห กล่องดาวนี่ ของโคตรดีครับทุกคน เหมือนเดิม เดี๋ยวไปหาเปิดกันต่อนะตอนนี้ก็ไล่ไปเปิดการ์ดทั่วแมปแล้ว กล่องที่สองแล้ววันนี้โอ้โห โคตรดี นี่ครับ ดีมากเอ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่นะได้ไดนาไมต์มา โอ้โหกล่องดาวแต่ละวันวันนี้ ชื่นใจเลยครับเปิดมาเนี่ย ไปตอนนี้ก็ ยังรูดได้อีกใบหนึ่งครับนี่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะมันก็ รูดได้สองครั้งนั่นเอง เฮ้ยมีตัววะ นี่มีระเบิดถังด้วยครับไปเรทมาเหรอ การ์ดเขียว ใจเย็นสิพ่อหนุ่มเมื่อกี้ก็เห็นอยู่นะสองตัวแต่ทำไมมันยิงช้าจังวะเนี่ยมันไปวิ่งแอบเหรอ เน่โดนกึ่งไปสามนัดเป็นไงแสบแล้ว แสบแล้วใช่ไหม ถึงกับหนี โอ้โหกึ่งนี่ damage มันใช้ได้นะเมื่อกี้นัดหนึ่งก็สี่สิบแล้ว นี่ สามนัดก็ร้อยกว่าเกือบตายเลย กระเป๋าเต็มเลยว่ะ โยนไปครับพวกเซตกระดูกนะมีเยอะเกินครับที่บ้านเนี่ย เก็บต่อไปเลย ตอนนี้กลเบาที่บ้านผมนี่ก็หลายลังเลยครับเนี่ยก็น่าจะเอาไปย่อยนะเยอะเกิน นี่คือแบบถ้าทำตกสักห้ากระบอกนี่ก็ยังไม่เสียดายเลยทุกคน นี่ที่จริงก็ต้องเอาไปทิ้งเลยครับเนี่ยเยอะเกิน ดูดิ ในกล่องนี่ก็มีนะ เอาว่ะมันยังบวกกันอยู่อะทุกคน เดี๋ยวปล่อยมาดีกว่านะสงสารพวกมัน เฮ้ย อ่าปืนหนักมาแล้ว ในที่สุดมันก็โผล่มาเลยนะ นี่แล้วใกล้บ้านไปเลยครับ รอตั้งนาน เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าต้องให้น้องในทีมนี่ล้มซะก่อนนะ มันถึงจะลงมาครับ ผมก็ยังไม่มีเครื่องร่อนไง ยังบินไปไม่ได้ครับต้องรออย่างเดียวนะ นี่ คือถ้ายิงมันได้สักตัวหนึ่งครับเราก็จะได้ปืนไงแล้วก็เอาไปเรียนนั่นเองครับ นี่เปิดการ์ดนี่คือไม่ได้ไงต้องยิงเลยครับทุกคน ความหวังของเรา เฮ้ย เรียบร้อยครับเราก็ได้ปืนมาเลยนะ ขอนะพ่อหนุ่มกระบอกนี้ ไปแล้ว มันเอามาให้แถวบ้านเราเลยครับเนี่ย เมื่อกี้ก็กะว่าจะไปหาเปิดการ์ดต่อนะได้มาแล้วครับ นี่ มันสร้างแคมป์ทำไมวะเนี่ยน่าจะมีของเยอะนะ เดี๋ยวเอาระเบิดมาเจาะซะหน่อยครับน่าจะมีของอยู่นะ เฮ้ยเอาวะ อย่างนี้คือต้องปีนให้สูงขึ้นครับ นี่มันยังจะเล่น ปืนน่าจะมีนะทุกคน มันก็ทำตกแค่กระบอกหนึ่งไง เอ๊ะอะไรของมันวะเนี่ย ไปเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนครับแล้วก็ ไปเรียนปืนแล้วก็เอามาเรทครับนี่ ไปเจาะบ้านมันดูนะไม่ใช่บ้านดิเป็นหอคอยอะไรของมันวะเนี่ย มาสิบลูกก็น่าจะเพียงพอแล้วเพราะว่าผนังมันก็ใช้สี่เองไงแล้วก็ตู้บิว ยังอยู่ปะเนี่ย ยังไม่เห็นเลยนะ อ่า แสดงว่ายังอยู่ จ่อเลยครับ เผื่อจะมีสักกระบอกหนึ่งไงปืนเนี่ย เฮ้ยเพิ่งเกิดอ่ะ โอ้ จูซี่ ไม่มีแล้วมีแค่กระบอกเดียวนะ นี่แต่ก็ใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราก็ เอาไปเรียนกันนะแล้วก็ไปหาบวกนั่นเองครับไปเล่นกับพวกเมื่อกี้เนี่ยสี่ตัวเนี่ยอยากบวกละต้องเอาคืน เก้าร้อยอะไรจัดไป เอ็ม โฟร์ เจ็ดร้อยห้าสิบเรียนไปครับแล้วก็ ต้องให้ครบไง กระสุนสามร้อยเฮ้ยหมดเท่าไหร่วะ สองพันเหรอ มาตอนนี้ก็พร้อมแล้วทุกคนก็เรียนเป็นกระสุนคูณสี่แล้วก็เป็นปืน
Follow me.
เอ็ม โฟร์ นะ ตอนนี้ก็ครบแล้วครับเป็นเซตบวกของเรานะ จะไปหาพวกเมื่อกี้กันแฮปที่เราเจอสี่คนนะ นี่สู้ได้แน่นอนแฮปรอบนี้ก็ เอ็ม โฟร์ ไง นี่แฮปในที่สุดก็เส้นทางเราก็มาถึงแล้วนี่มีจุดมุ่งหมายแล้วไปเรือกันแฮป เดี๋ยวพวกมันผมว่าต้องมานะ สี่ตัว เดี๋ยวลองจัดดูแฮปกับปืน เอ็ม โฟร์ เนี่ยน่าจะรวย เฮ้ย ตกใจหมดเลยครับ รถไฟมันลุกนะ ข้างหน้าเลยครับเราก็ ต้องว่ายน้ำไปนะ ยังไกลอยู่ ตัวเปล่าเองเหรอ เดี๋ยวผมก็ดักฝั่งก็พอแล้วครับให้น้องเขาขึ้นไปคนเดียวนะ ผมก็จะรอยิงคนแถวนี้นะ มาเดี๋ยวสร้างดูแถวนี้ซะก่อนครับ นี่เราก็ ต้องมีจุดยิงไง อยู่ในนี้เลยครับ ไม่ค่อยเห็นตัวเลยวะนี่ร่วง ตัวเปล่า ทำไมตัวเปล่าเยอะจังวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ย นี่สองคน มันก็น่าจะใส่แค่หน้ากากนะพวกนี้เนี่ยโคตรงก หนึ่งคนแฮปบนเรือแล้วก็น้องเขาได้ของใน airdrop มาเลยนะไม่ใช่ airdrop เด็ของในกล่องบนเรือนะนี่ ร่วงไป ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้างนะทุกคน เฮ้ยอ่า ตรงนี้มีคนแอบน่าจะอยู่หลังหินนะ แอบเสนียนเชียวมารู้ว่าผมอยู่บนนี้ไง เฮ้มันยิงมาแล้วเมื่อกี้นี่ จะเอาใช่ไหม เฮ้วิ่งมาก็จบสิ อ่าตรงนี้หนึ่งตัวครับ เนียนเลยนะจะเป็นตัวเมื่อกี้ครับที่ผมยิงได้ปืน เอ็ม โฟร์ นะจำชุดมันได้อยู่ โอ้ตัวนี้ชุดเหล็กว่ะ ป่ะเดี๋ยวไปตามมันดูครับน่าจะมีปืนอยู่นะอันนี้มันเนียนไง นี่หาไม่เจอครับมันบินนะตัวนี้เนี่ยเป็นไงย่างเนียน ก็ว่าอยู่หายไปไหนนะ โอเคตอนนี้ก็ น่าจะไม่เหลือคนแล้ว ป่ะแล้วก็กลับบ้านกันก่อน ได้ปืนฟาร์มัสมันมา ของเรือก็ได้ เอ็ม โฟร์ นะน้องเขาบอกเนี่ย ตอนนี้เจอพวกชุดหนักมาแล้วก็เห็นมันยิงกันอยู่นะปืนหนักทั้งนั้นเลยพวกนี้เนี่ย ดูดิ มีสองสามชื่อครับผมจำได้ อันนี้มันใช้ปืน เอ็ม โฟร์ ตอนนี้เราก็มาฟาร์ม oil กันไงแต่ก็เห็นชื่อมันครับ ไม่รู้ว่ามันมาฟาร์มเปล่านะ เดี๋ยวต้องลองหาดูครับทุกคน หรือว่าบ้านมันจะอยู่แถวนี้วะ พวกชุดเต็มนะพวกนี้เดี๋ยวผมจำได้อยู่ เดี๋ยวลองไปสำรวจดูครับเผื่อว่ามันจะเป็นบ้านไงมันอาจจะนอนอยู่แถวนี้ก็ได้ครับ ไม่เห็นมีบ้านเลยนะแต่ก็ชื่อมาจากไหนวะเนี่ยอย่างไกลเลยครับ นี่ไงเจอแล้วครับ มันยิงกันแล้ว ตัววิ่งหนึ่งตัวครับเฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ปะเนี่ยที่ผมยิงได้ เอ็ม โฟร์ เนี่ย บ้านมันอยู่แถวนี้เหรอ หรือว่ามันเป็นพวกเดียวกันวะ วิ่งไปเลยครับ ยิงเลยนะ เฮ้ย โอ้โหตัวเปล่าเองนี่หว่า เฮ้ยเริ่มวิ่งมาแล้วพวกมันนะ ในที่สุดเราก็จะได้เจอคู่ต่อสู้ที่ดีแล้วมีชุดเหล็กแล้วก็ ปืน เอ็ม โฟร์ แน่นอนพวกนี้ รอมันกันครับตอนนี้ผมก็เปิดจุดแล้วนะ นี่มันก็ต้องวิ่งมาแน่นอนครับพวกนี้มันก็ ค่อนข้างที่แบบว่าเชื่อมั่นในตัวเองไงเอาปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็ไปไล่ยิงคนเนี่ย คนแบบนี้แหละครับที่ผมชอบนะ เฮ้ยดูดิวิ่งมาแล้ว วิ่งแบบไม่กลัวอะไรเลย เฮ้ย โอ้โห ดีที่ผมไม่ตายนะ เมื่อกี้มันค้างไปวิ่งหนึ่งแอปเนี่ย เป็นไงบอกแล้วพวกแบบนี้เลยที่ผมชอบนี่ มาไล่ยิงคนไปทั่วไงพวกมันโหด แล้วก็ร่วงไปดิ นี่ครับโดดมาเลย รอต่อครับบ้านมันแน่นอนนะหลังนี้เนี่ย
Follow me.
อันนี้ก็น่าจะได้มาเพิ่มเลยนะปืนเนี่ยสัก สองกระบอก
Follow me.
เอ็ม โฟร์ มัน เฮ้ยเอาแล้ว อย่างนี้คือต้องไปเลยครับเราได้ระเบิดฟรีมาว่ะ ไปเลยเพื่อน
Follow me.
เฮ้ ขนาดมีระเบิดนะเนี่ยยังวิ่งมาแบบนี้ ในที่สุดเราก็อัพเลเวลมาสักทีหนึ่งครับก็น่าจะทำได้เลยนะเป็นเครื่องร่อนนั่นเองครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ไปบินแล้วก็ยิงคนนั่นเอง นี่ จะได้เอาคืนเลยครับ มีคนย่องอะไรทำอะไรวะเนี่ย มันอยู่หลังหินนะทุกคน ไม่รู้ว่ามีปืนเปล่า ไปเก็บของก่อนแล้วกันครับ เราก็ได้ไดมาไง ยี่สิบลูก นี่กล่องเต็ม เก็บกล่องนี้แล้วกันครับ นี่ไม่รู้ว่าจะได้เรทเปล่านะ มา เมื่อกี้คือผมเจอพวกมันที่นิวเคลียร์นะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่จุดเริ่มต้นครับ ก็ ไปลองดูไง เผื่อว่าพวกมันจะมาฟาร์มต่อ บ้านมันก็น่าจะอยู่แถวนี้นะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นพวกเดียวกันเปล่านะ กับพวกเมื่อกี้ไงที่ผมยิงอะ นี่ แต่มันก็วิ่งมา สามสี่ คนไง อยากจะเจอแบบนั้นสักอีกรอบหนึ่งครับ ไปนะ มอเตอร์ไซค์ครับ เราก็ตามมันไปเลย หนึ่งคนเองนะ นี่ ผมว่าน่าจะไปฟาร์มที่นิวเคลียร์นะตัวนี้เนี่ย ตามปะ เฮ้ย ร่วงแอปตัวนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อย่าบอกนะว่า ตัวนี้มันจะมีวิชา เฮ้ย รูดสองตัวแบบนี้ ใจเย็น นี่แฮปไม่รู้ว่ามีวิชาจริงเปล่านะ แต่ก็ตายไปเลยครับ โอ้ เอ็ม เจ็ดหกสอง ว่ะ ตอนนี้กลเบามันรูดผมไปอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย เลือดลดไปเยอะแล้วเนี่ย แต่ก็ดีที่ผมยิงมันตายก่อนนะ นี่ก็เลยพิสูจน์ไม่ได้นั่นเองครับตัวนี้ ชิบหายแล้วกระเป๋าเต็ม โอ้ของเยอะอยู่นะ เดี๋ยวต้องเอาเตียงให้พวกน้องเขามาเก็บดีกว่านะ ดูดิ ยังเหลือของอยู่ นี่สองกระบอกแล้วปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง นะ เฮ้ย กำลังเสริมมันมาแล้วครับทุกคน เอาแล้วเดี๋ยวมอบเตียงแป๊บหนึ่ง โอ้ยลงมาแล้วสองคน ปืนชุดหนักแน่ฮะพวกนี้เนี่ย รวงไปสองแล้วทุกคน กำลังเสริมว่ะ เฮ้ยกระเป๋าผมเต็มเนี่ยเอาไงดีวะเนี่ย พวกน้องเขายังไม่มาเลยเนี่ย เดี๋ยวต้องมาอีกแน่ครับเราก็ต้องรีบนะ เก็บไว้ก่อนเลยครับเดี๋ยวมันก็จะมีคนมาวิ่งแล้วก็ดูดของนะ เก็บปืนไว้ก่อนเลย โอ้โห การ์ดม่วงครับ มาได้สักทีหนึ่งครับพวกนี้เนี่ยผมก็เกือบตายเลยนะ
Follow me.
เดี๋ยวให้เขาไปเก็บของครับนี่ บอกเลยครับว่าอย่างเยอะเลย ไปเก็บซะ สี่ตัวเลยนะตรงนี้เนี่ยแล้วก็พวก พวกมอเตอร์ไซค์หนึ่งตัวแล้วก็ อีกตัวกลเบานะที่รูดเมื่อกี้แล้วก็พวกขับรถมาสองคนเฮ้ยมันว่ะตรงนี้เนี่ย ที่ผมเก็บได้นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นกำลังเสริมมาหรือว่ายังไงนะนี่ แบบว่ามันมาไวไงยิงแป๊บหนึ่งแล้วก็ขับรถมาเลยเนี่ย ไปเอารถมาเนี่ยครับนี่รถสวยแบบนี้คือต้องโยนน้ำครับ มันก็จะได้โกรธแค้นเรานั่นเอง เก็บหมดแล้วก็น่าจะไม่เหลือของแล้วนะ เดี๋ยวไปโยนน้ำนั่นเองครับไอ้รถสวยเนี่ย นี่ ไปเป็นรถดำน้ำซะ นี่ตอนนี้ก็ ใช้ได้แล้วก็ถือว่าเกิดนะวันนี้ก็ได้มาเป็นปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง นะได้มาสี่กระบอกเลย รวยแบบงงๆเลยครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไปแล้วก็ อิ่มเลยแบบจุกท้องเลยครับ ไม่รู้ว่ามันยังขับได้เปล่านะน้ำนี่มันตื้นไง เฮ้ ตามนั้นเลยครับไอ้รถคันนี้ มาน่าจะขับไม่ได้เลยนะ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็ มาต่อในเซิร์ฟมาตรฐานวันที่สองนะครับนี่แต่ก็ จากเข้ามาปืนกลเบาฟาร์มาเนี่ยแต่นี้ก็ต่อยอดนะไปใช้ปืนพวกปืนดีๆแล้วก็ไปตบพวกเมื่อกี้เนี่ยถือว่าเติบโตได้ดีเลยครับโอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนครับทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยครับก่อนจากไปนะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผมไปละ
Ooh, you so obsessive, send another desperate message. On your knees, I got you begging. I forgot I meant to mention, yeah. You ain't nothing when you tryna be slick.